สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ หลังจากเราไปคั่วงัวมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกันตอนดึกๆพี่น้องเอ้ยหลังจากเอาไปคั่วงัวมาแล้วนี่พี่น้อง ตอนคั่วเราบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เราเอาตอนเอามาแล้วเนาะคั่วเสร็จแล้วมาแล้ว
ตื่นตั้งแต่ตี2
ตี2พี่น้องพุ่นนะ <laughs> ตี3ตี2ตี3นี่แหละ โอ้ขี้เถ้าพี่น้องเอ้ย
คอยลุกมาตั้งแต่เที่ยงคืนผม
มาเฮ็ดให้ผุดไอ้ ว่าวอยู่เนาะพี่น้อง <laughs> ผุนมีดบ่ ผุนมีดบ่ เออ อ่ะตอนนี้กำลังสีซอยซีนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ขี้เถ้าพี่น้องเอ้ย เนื้อสดๆเลยพี่น้องเนื้อสดๆ
ซ้ำนี่รีบ่ ซ้ำนี่บ่ลุง
เนื้อสดๆเลย หมองเขาเฮา3-4หวด เทิร์นเฮ็ดหยังน่ะ
ไปเกี่ยว
โอ้มันคือไวแท้เทิร์นนี่วะ เรื่องกินนี่
มีคนสั่งมา
เรื่องกินนี่ไวคักเนาะพี่น้อง เทิร์นนี่
เขาก็สั่งเทิร์นบ่ค่อย ไปขอกูจะบ่ไปขอ
ไปสั่งแก้วนะฮะ เขาเบาบอกมาดู
บ่แล้วอยู่หน้าโคกนะ พูดหน้าต่อ ดี
เจ้าไปต่อลงอีกบ่ลุง เจ้าไปต่อลงอีกบ่
บ่ได้ไปใกล้เลย
เขาสิจุว่าตัวนะครับ
ใต้โคมผู้ใต้โคมก็ใต้เนาะพี่น้องเนาะผู้บ่ใต้ก็บ่ใต้เนาะ
ผู้ใดบ่ใต้ผู้นั้นบ่มี
ผู้ใดบ่ใต้นะผู้นั้นบ่มีโคม <laughs> แห่งดีผู้เฒ่าเบาเนาะ บ่มีหยังเลยนะ
ไว้ตาเราจะแจ่มแล้วนะ
ปลาตุกสีนะ สีสดคักกะลีน
ห้วยบ่สดนี่ได้เนาะ
รถได้คนขาเป็นได้นี่นะ
ร้อนๆเลย
ปลาเป็น สีคักหรือสี
เลือดเลือดโค้ง
เฮ้ยแล้วเขาเอาตั้งมาเลยเอามาอีกเถินเขาเอามาสองอัน ยากมาเป็นผู้แทนเนาะ รัดโซ่นะ โอ้ยเอาตั้ง สอนผู้แทน
เข้าไปทำเสร็จแล้วก่อน
ขาหลังขาหน้า เอาบ่มากคนได้ขาหน้า
นั่น ก้อยแจ่วไปให้ผัวเพิ่นผู้ใดผู้เดียวอีกผู้ เออ <laughs> ก้อยให้ผัวผู้เดียวอีกแจ่วกะ เออ โอ้ยเนาะ คนเฮานี่เนาะ
ผัวบ่คือหมู่อีกเด้
เออ ฮะ
มันคือกัน มันก็ได้ผู้เดียว
เออ เว้าผัดบ่คือหมู่อีก
เว้าผัดบ่คือหมู่
ทางบ้านเฮาเขาผัดบ่ปีเลอนำเพิ่นเด้เนาะ
แต่ขนาดผมขับอันนะมาแต่ใต้
<laughs>
ว่าก็ยังว่าคือหมู่
ในข้างฮ้านนี่ โอ้ย บ่ได้ สิแท้เว้าในข้างฮ้าน
ไปล้างบ้านเลย
เพิ่นแล่นไปทางบ้าน หลังบ้าน ในข้างฮ้าน ในแค่มันเบียร์นั่นแหละ สามอันเลยหั่นน่ะ เอามาหมดน่ะ
เคียงตัวคือว่า เคียงว่า เคียงว่า
เอาว่าเอามาโลด อันนี้เกะกะเอาออกนี่นะ
พี่ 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 มานั่งหม่องคนบ่หลาย
ตลาดถือผ้ามาบ่
บ่ได้
โอ้ย บ่ได้ธรรมดาเด้ ไผลงมือมาเฮ็ดอันนี้บ่ได้ยาก บ่ได้ง่ายเด้พี่น้อง
สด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 
ซับเข้าไปแล้ว เอาไว้โลด
เอามาแม่กระดูก
ไผถอด
ขี้รถส่ง ซอยไว้
เอาขี้หวดกันแหละเนาะพี่น้องเนาะ ซอยกิน เออ ซอยออกกินนำ เอาไว้นำ
เอาไว้เอานะ เก็บเครื่องในเก็บไว้
เอาไว้ซอยใส่ซกเหล็ก
เออ ไปถึงเด้อ
เอาก้อยคุ้มๆ ให้อ้ายนี่ล่ะ
ตับหวานๆ พี่น้อง
เอาตัวคักๆ ชุดหนึ่ง
เมื่อดีๆ เอาขี้มาทา
3,000 หลืบ
แล้วจังไผนับเบิ่งเนาะ
จักแล้ว มันหลายหลืบโพด 30 กีบเนาะพี่น้องเนาะ 30 กีบ 3,000 หลืบ
หัวใจ หัวใจอยู่ เอามาถุงยางนะ สิใส่ให้นี่
เดี๋ยวบีเด้
โอ้ โอ้ย ตัวมันใกล้ๆ ผมเนี่ยนะ
ซี้นได้เรื่องนี้ ซี้นปอดนำเนาะ ปอดบ่ เอาหยังกันนะ สิเฮ็ดหยังกันนะ เออ
เดี๋ยวสิ ไอ้ สิเฮ็ดหยังนะ โซ่ดู โซ่ดู จักคำ ใส่แจ่วนะ โซ่มึงดู ตับสดๆ นะ
ตับนะ
แจ่วใส่
เนี่ย ไปตามมัน
<laughs>
ที่บ้านเฮาเป็นนั่นนี่แหละพี่น้อง
ว้ายมันต้องมีกิน มีลาบมีก้อยมีบุญมีงานลาบก้อยซอยแส่แล้วนะ
เรื่องปกติ
แบบเดียวครับ แบบเดียวกับ ไอ้กล้องห้วยไร่ล่องโลดพี่น้องเอ้ย เดือนหาเดือนหกกับบุญบั้งไฟอีกจวดอีก
เคยไหม เอากระดูกบ่ เอากระดูกเนาะ
กระดูก มันถือเขาได้เลย
เอาเนาะเบาดาวบรรณากำลังสิ จิ้มตับพี่น้องเอ้ย จิ้มตับจิ้มจุตับพี่น้องเบาใจ
ป้า FC
จวด โมแมน FC บ่าวเท้าอันนี้นะอ้ายบ่าวเท้าอันนี้นะ
ช่วยช่างเนี่ยนี่นะ
อ้ายบ่าวเท้าเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ตับอันนี้ก็
โอ้ย 30 กีบพี่น้อง
จวด จวด
10 กีบกับตับหวานๆเนาะ
โมแมน FC บ่าวเท้าอันนี้โตอ้ายบ่าวเท้าโลด ขักปันยังเนาะ เบิ้งกัปตันกับน้ำลายแตกเด้พี่น้องเอ้ย
อยู่บ่ได้เอ็น
จวด
เสียปลาเต็มยังหอม
เอาเข่ามาเทิร์นผู้เข่าเข้าซวยแล้วผู้อยู่ใน
เอามาเถอะกินคำเดียวคือข้าวแห้ง
ฮะ เขาเดียวเบิร์ด
บ่ฉีดเป็นอะไรวะ
อันนี้เก็บไปคอยเด้อ
ออกกินเลย
มันเป็นแนวใด แก้วเขาใส่บีอยู่บ่นี่
ใส่ทั้งบีใส่ทั้ง
โอ้ โอ้คักคัก
ลูกสองได้จำหางแล้วบ่ทันกู
คักเลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวพี่น้องกินข้าวรอบเด้อ
จวดอีกแล้ว มามาปะเท้า นะจวดก่อน พอต้องคอมมี่พี่น้อง <laughs> อุ้ยเขาก็อ้ายขึ้นทวนทวนพี่น้องเอ้ย
มันอย่าเหตุแค่นั้นเลยล่ะมันน้อยเกิน ผู้ที่เอาไปช่วยนะขยะ มันกระติกกระจอนอยู่
บ่ให้เรา
นี่นะ
บ่สำเร็จซอยแล้ว
ต้องซึมได้ซึมได้เราซอยโลดนั่น
เอาสำเร็จพี่เขาทำสำเร็จให้ งาม
ได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยว เป็นอะไรบ้าง
หือ
ตลาดนะ
นี่
มันงามนะสีน้อง
จวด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 
คือใหญ่ตัว
แต่งเป็นสุดจ้า
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เบิดสุดอีบ่
เข้าใจแล้ว
เป็นสุดเป็นสุด
เออ
สันนะเป็นสุด
ตับ
มันเอาไว้แล้วตัวนี้ตัวนี้เอาไว้ได้ย่อย มันคือตัวนี้
ย้อยตับเพี้ย ปเตนาปเตนาบ่ได้ก็ได้บ่เอาก็ได้
บ่เอาก็สร้างคะแนนหน้านะบ่เอาบ่เอา
คนละแนว เอาแต่ย่อกับตับ
เออ
ตับเอาแล้วแล้วก็อันนั้นเพี้ยเพิ่นสิไปเฮ็ดหยังนั้นบ่มีเพี้ย
ได้ซีบ่ได้พี่
จบข่าว
ปิ้งกินเอานะ
เอาเนี่ยจะเอาเพี้ยลงไป
คืบหนึงเด้อ ตัดเอาคืบหนึง
ใช้เขาจะไว้ปิ้ง
มาแม่ตากล้องขึ้นมา ขั้นส่งเลย
เออเดี๋ยวไปจวดน้ำพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวได้จวดน้ำกัน
ไผหักบ่ได้ก็
หับได้เบิด
เบิ่งซีมึงก่อน
ขอโทษคนที่ผมกินเนื้องัวดิบน้องพี่น้อง
หับได้เบิดคันของใหญ่นะ
มึงอย่าติ้งพี่กี่ครั้งเกือบ
เท่านั้นแล้ว คือบ่มีเจียวเลย
นี่
โอ้ยไผ่โคมพอเขามีนะผู้ ตอบแสงกล้องนี่จนบ่เห็นหยังเลยจนบ่เห็นสีเห็นหยังเลยมีแต่ไพ่เลยบาดนี่ แจ้งโพด
ช่วงนี้
นี่เออ
มีกักสอง
อีกยาวยาว
นี่คากว่านี่
ก็จะเลิกกว่าแจ้งได้เวลาตื่นตี3
โอ้ยลืมบักเสียงเลยจักมันมาแต่ทางใดเนาะบักเสียงเลยเนาะ เออลืมเลย
มาเด้อมาเด้อ
ไปคั่วงัวนำกันลืมเลยสองคนเนี่ย มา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 
สุดยอดเลย ร้อนห่อนเลย
เออ
สบายดีงามๆนี่หรอก
เบิดชั้นตัวชั้นหนึ่งน่ะ
มาบ่ต้อง
เดียวเดียว
เอาไว้รถ
บอ
แล้วบอกว่า
เอาไปยัง
บ่เอาไว้บ่แล้ว แล้วไปวัด
หัน
วัดวัด
ไม่ยังมาเห็น
หั่นเลยหั่นเลยให้มันแล้วเลย เออเดี๋ยวเสียวลงไปหยาดน้ำ ให้ยาคู่ตื่นก่อนไหมให้หน่อยก็ได้
เบิดแล้ว เบิดแล้ว
บ่ ຢາດນ້ຳນະ ກະຊິມີບໍ່
ຢາດນ້ຳນະ ຢາດน้ำนะ เออ ทาซิมิแล้ว
ມາ ມາ ເຮົາຊິຢາດໃຫ້
ไปโกนหัวก่อน ถ้าอยากหยาดนะ
ຢາກຂາ
เออ
มาเป็นมือดู มือดู ครับ เขยใหม่เพิ่น เขยนาว่า เขยนาพองเพิ่น เขยผู้ไทย
กินได้ก็เฮาบ่มีเอฟซีดอก
โอ้ เอามึงดู
ตามเป็นตอนเลยเนาะ
ตับเน้นๆ
โอ้โห
เต็มคำอีกแล้ว เออ เต็มคำให้เบิ่งแหน่นิน
ตับเน้นๆ หล่อน ไม่สบายเท่าไหร่
สบายดี สบายดีพี่น้อง ตื่นมาแต่เช้ายาม
ตื่นนอนดึก <laughs> ยายปุ๊ก สบายดี โอ้ย ยายปุ้งอยากพี่น้อง บาดนี่เอาแล้ว ลุกมากินแต่เช้าแล้วบาดนี่ เออ โอเคเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง สบายดี สบายดี